เอาดิมา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนาสืบโมโนกาตลิจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับรถปิ้งทำกินนะฮะ
เออ
นี่เราจะใช้
ไม่มีใครตบมุกให้ตบมุกตัวเอง
ไม่มีอะไรแล้วครับเอาสุดท้ายครับไม่ค่อยมีใครพูด
ครับไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
อืมไม่มีอะไรครับว่างเปล่าไปไปไหนล่ะ
ไปกลับบ้าน กลับบ้าน
ว้ายครับไปไหนเอารถมาขาย
เราก็บอกไม่มีอะไรเลยอ่ะเอาเหรอ
มีดิฮะเออ ไม่มีจะมาทำไมล่ะครับ <laughs> นะวันนี้มากับน้องนัทสึโมโนนากาลิอะไรนะ
กาตาลิ
กาตาลิ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยถนัดครับถนัดแต่ภาษาใจไอ
อืม้โดนไปหนึ่งดอก
นะ รักนานๆนะครับ
รักน้อยๆ
รักนานๆ
เออ
ไปโอเคครับไปสวัสดีครับ <laughs>
ไปกลับบ้าน บอแมน
โอ้ สองรอบนะครับ
เออ
วันนี้มากับรถอีโก้คาร์นะครับสายประหยัด
ครับผม
นะครับห้าประตูจะหันไปไหนครับ
จ้ะ
<laughs> นะวันนี้มากับรถอะไรครับน้องนัทครับผม
MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้จ้า
เออรถฮะเกียร์โต้
แม่นบ่
ไม่นบ่ล่ะ <laughs> พี่เดี๋ยวไม่มั่นใจเกียร์อะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้พบกับ
MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดาจ้า
เกียร์ธรรมดา
ครับผม
นะครับเขาเปลี่ยนเกียร์ให้นะ
sorry เมื่อกี้ไม่ได้ไปดูเกียร์นะคะ sorry
sorry ฮะ นะฮะคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับปีสองพันสิบเจ็ด
ครับผม จ้ะ
เลขไมล์แค่สองหมื่นกิโล
โอ้โห
โคตรใหม่
โคตรคุ้ม
โอ้โหราคาก็วันนี้สุดพิเศษเลยสำหรับ
ครับ
ยุคโควิด
จ้ะ
เอาราคาไปเท่านี้
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ป๋ารถปีเจ็ดไมล์สองหมื่นออกรถกี่บาท
ครับผม ศูนย์บาทไปเลยพี่จ๋า
ศูนย์บาทแล้วก็โปรวันนี้
ครับผม
ครับ
ฟรีไปเลยทั้งปีจ้า
เอ อขับปีทั้งปีไปแล้วครับ
ปริงปริงปริง
ไม่ต้องพูดราคาเรื่องเงินดาวน์เงินผ่อนเอานะครับเอาโปรผ่อนทั้งปีไปก่อน
ครับผม อยากได้กระดิ่งกิ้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 งอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปหาคือเอามาแล้วพังเพราะแรงเกิน
เอาเหรอ
<laughs> นะนี่สวยๆงามๆ
ครับผม
นะครับมิราจ หนึ่งจุดสอง
จี แอล เอ็กซ์
เกียร์ธรรมดานะ
เกียร์ธรรมดา
อ่าใครชอบธรรมดา
แต่เป็นตัวท็อป
ตัวท็อปเหรอ
ตัวท็อปครับ
อ่าท็อปครับอ่านี่ ล้อกระทะใส่บ่เอาบ่
บ่ไห้บ่งามบ่งาม
ใส่บ่
บ่ใส่
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนแล้วเนาะ
เอาเอายังใส่ให้แน่
ที อี สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอฟ หนึ่งซี
ฟรี
อี ยี่สิบแปด
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์
ฟรีเอ้ยนะครับเดี๋ยวจัดแม็กขอบสิบห้า
มีไฟเดียวข้างให้ด้วยจ้า เออ
โอ้เดี๋ยวปวดหลังเลย
เทาๆย่าเลน
นะแก่แล้วก็ไปเจียมตัวเอง
จ้า โอ้โห เลขมาอยู่ที่สองหมื่นโล
เป็นไง บอกไว้สองหมื่นอนุไมอนุไมดูกันเลย
สุดยอด โอ้โห
เนี่ยฮะ
ไหนดูซิ
นะครับ ไม่โคตรน้อยสองหมื่น
โอ้เสียงหวาน
จะเฮ้ย
จ้ะมีหน้าจอให้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบกับแอร์
จ้า
manual
ครับ
เกียร์ห้า speed พวงมาลัย multifunction กระจกปรับข้างไฟฟ้านะจ๊ะ
เออ เอออะไรมีอะไรไหม
ไม่มี
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ไงรองแก้มเดิมๆ สติกเกอร์ยังอยู่ครบ
นี่ น็อตเดิมครับเดี๋ยวเอาแหกไปแหกครับดูตะเข็บประตูหน่อย
แผ่นหลังคานี้ไม่มีเชื้อลงเชื้อราเลยนะ
ตะเข็บ ตะเข็บเม็ดอาร์คเป็นยังไง
ครับผม
นะครับโคตรสวยนะครับ
ใหม่มาก
รถไม่ได้ตีลังกามานะ
เออภายในกับไม่
รถไม่เคยนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะ
ครับผม
ไม้แค่สองหมื่นนะครับพี่น้องครับ
รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลขคัสซีแต่ต่อเลขตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มเล่มชำรุดรถมีปัญหารถผิดกฎหมายบอกขายให้เด้อจ้าครับผม
เออ บอกขายจ้าอุ้ย อ้าวนะครับตะเข็บฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ นะฮะเดิมโรงงานจ้านะครับของเดิมของเดิมนะฮะ
จ้า ของเดิมๆพี่น้อง
ข้างหลังก็จะเป็นเบาะผ้านะครับหน้ากระเบาะผ้า
จ้า
นะครับตัวนี้เป็นห้าประตู
ห้าประตู
นะครับเล็กกระทัดรัดกระจิ๋วหลิว
เหมาะกับน้องนัทมากๆเลย
นะฮะ เล็กๆอย่างนี้ต้องแบบนี้ไซส์นี้เพราะว่ามันสั้น
ครับผม เออ
อ่าไม่ต้องเอายาวเพราะยาวมันจะถอยลำบาก <laughs> ผู้ชายขับดีแต่
จ้า ครับผม ผู้หญิงขับได้ เออ
แล้วคนแก่คนเฒ่าล่ะ
ก็ขับได้คือกันสบายสบาย
สบายสบายเพราะว่า ช่วงสั้นนะครับเวลาเข้าทรงเข้าซองง่ายๆ
จ้ะ โอ้โห
นะครับดูบล็อกแม่แรงเป็นยังไงน้องนัทอ้าวหาโอ้แต่มันเยอะจังโอ้ย
ไม่แค่ แค่
อยู่ครบนะฮะ
อยู่ครบจ้า แล้วนี่คือใหม่มากนะ
นี่
ผ่านการใช้งานมาน้อยจริงๆแล้วรถไม่เคยจมน้ำมาถ้าจมน้ำมาตรงนี้มันจะล่อน
ไม้ดิ ไม้สองมือนะฮะ เออเคยตกเหวปะ
บอกเคย
อ่าบอกเคยตกเหวฮะนี่น็อตเดิมทุกอย่าง
บอกเคยเพียง จ้าไม่มีการแกะเลย
นี่ครับเม็ดอาร์ค เดิมหมดนะฮะ
ครับผม
นะฮะ ครับไม้สองหมื่นครับไม่ต้องพูดเยอะครับ
ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วพี่จ๋า
<laughs> ใหม่มากครับ
ครับผม
ใหม่มาก นะฮะ
นี่ เม็ดอาร์ตเรียงสวยทุกเม็ดเลย
อ่ะ
ไม่หายไปแม้แต่เม็ดเดียว
ไม่มีหาย
จ้า
มีแต่อยู่ครบนะฮะใช่ไหม
ไม่เคยตามข้างมาเลย
เอ้ย นะครับมันเคยแกะครับ นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะดูจากการแกะแล้วแกะยากมากนะครับดูเลยฮะอ่านะครับตะเข็บสวยนะครับผม นะ นี่นะครับสวยครับนี่มาร์คโรงงานอยู่ นะ ไป นะครับ ดูข้างหน้าไปข้างหน้านี่ห้องเครื่องห้องเครื่องนี่นะ
มา
เปิดยัง อ๋อยังไม่เปิด
เปิดให้แน่ โอ้โห
เอา
สุดยอดเลย
นะครับ มาดูครับ แล้วก็คันนี้ครับเครื่องอ่าพันสอง
จ้ะ
นะฮะหนึ่งพันสองร้อยซีซี
แผ่นกันหลังคา
นะฮะแผ่นอันนี้เขาเรียกความร้อนการความร้อน
ใหม่มาก แผ่นกันความร้อน
นะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ
ใหม่กริบเลย เบรกเอ
ขาหน้า
บี เอส
ขาหน้าเป็นไง
เป็นคันเดิมๆเม็ดอาร์ตยังอยู่สวยเหมือนเดิม
สวย จ้านะครับผมนี่ก็นะครับเริ่มเกมกับเบรก เอ บี เอส ด้วย
จ้ะ
นะครับเครื่องสามสูบประหยัดมาก
จ้ะ
นะครับสวยเลยนะฮะก็
โอ้โห
ไม่ต้องมีอะไรเยอะคันนี้นะครับก็
ไม่ต้องเบาหลาย
ไม่สองหมื่นครับ
สภาพดีเหมือนเดิม
<laughs> นะออก
MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง จี แอล เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดาจ้า
นะวันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อ่าแล้วก็วันนี้ให้ออกรถ
ศูนย์บาท
ศูนย์บาทเหรอ
มาแต่ตูดพอ
อ่าฮะ
มาแต่ดัก
เอาแต่นะครับผมนะมาแต่ตัวกับหัวใจ
ครับผม เออ
ดวงน้อยๆของคุณลูกค้า
จ้า
เดี๋ยวรับเรารับดูแลเองเออนะครับแล้วก็สุดพิเศษเลยสำหรับโปรแรงๆช่วงโควิดวันนี้ปีนี้ทั้งปี
เอ อ ครับผม จ้า ผ่อนศูนย์บาท
ขับฟรีไปเลยไม่ต้องผ่อน
ขับฟรีไปเลยจ้า
นะครับไปปล่อยที่ปีหน้าหกห้า
ครับผม
นะครับก็ค่างวดอยู่ที่
ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเด้
จ้าเลยครับ ห้าพันเจ็ดร้อยบาทครับนะครับอ่ะแล้วก็ใครที่จองวันนี้ก็รับสิทธิพิเศษนี้ไปเลยจองวันนี้ค่าจัดให้
อ ครับผม ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรีจ้า
แม็กใหม่ให้
ฟรี
ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกอเครื่องให้ถ่ายของเร็วให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ซองรถให้บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี ฟรีจ้า ฟรีค่ะ ให้ฟรี ฟรี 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 ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลสมาร์ท
หนึ่งปีเต็ม
จองวันนี้แถมบัตรน้ำมันมูลค่า
หนึ่งพันบาท
แล้วก็ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่ง
คันจ้า ว่าเจ็บกกดัก
<laughs> อ่ะไป เอฟ ซี จ๋าฝาก เอฟ ซี นะครับผม
ฝาก เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่อยากจะจอง MITSUBISHI MIRAGE คันนี้เด้อ ทาง Facebook ลิงก์ไลน์เบอร์โทรอยู่ด้านบน YouTube ลิงก์ไลน์เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นจ่าเข้ม น้องนัทแล้วก็ทีมงานของเรารอจองให้อยู่นะคะ
จ้ะ
แล้วก็เอฟ
กราบ
ซี ท่านไหนนะคะ ที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้ เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพันบาท
สามพันบาท
เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์ให้กำลังใจจ่าเข้ม น้องนัทบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปเลยหนึ่งตัว แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe สั่นกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ ได้ MITSUBISHI MIRAGE สวยๆ งามๆ คันนี้ไปใช้เลย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ออกได้ ไม่ว่าจะเป็น
เกษตรกร
ครับผม
พนักงานโรงงาน
เออ
ราชการ
ครบครับผม
ผู้รับเหมารปภ
จ้ะ
ทำไร่
โอ้
ทำนา
สุดยอด
ทำสวนขับรถ
แก้วแก้ว โอ้โห
ปลูกมันปลูกเป็ด
จุดสุด ป้าด
ปลูกเป็ด
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัว
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เลี้ยงหมู เลี้ยงหมา
อ่ะ
เลี้ยงกา
ทำอาชีพอย่างนะฮะทักเข้ามาคุยกันได้ไม่ได้เดี๋ยวจัดให้
ช่วยทุกคัน
ดันทุกเขต
รับรถ
แน่นอน
เออ
มิลาดขับฟรีทั้ง
ไป
เออ
สีเทารวย สวยมากๆ